เอาล่ะหนึ่งวันนี้เราจะมาชวนยิงนกกันดีไหม
ดีดิรออะไรอะครับถือปืนขึ้นมาดิครับ
มา ถือปืนลุยไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเรามาอ่านพวกนี้ก่อนเดี๋ยวมึงก็รีบเกินนี่
เออนี่ไกด์เขาเป็นไกด์ไปคุยกับเขา
คุณไกด์นี่ ฉันเป็นกัปตันในการช่วยเหลือคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็แค่ quest นั่นแหละไอสัตว์
โอเคกูอ่านไม่ออกไอ้อะ
ไปไปไปยิงนกไปยิงนก
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่มันมีแบบพวกพันนกแบบคุณภาพด้วยตรงเนี้ยเห็นปะพันนกคุณภาพตรงเนี้ยนี่พันนกคุณภาพโหดจัดแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูตรงนี้ด้วยดิสำรวจก่อนดิ
อะไรอะไร ไหนไหนไหน มันคืออะไร Woodpecker นกหัวขวานว้าวไอสัตว์
เฮ้ยของดีเนี่ยไอ้นี่พ่อค้าขายปืนว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคปะไปเลยดีกว่าลุย
พีกนกเขียว
เฮ้
ยิงเร็ว
ยกูเห็นเป็นนกดำอ่ะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
เรียบร้อยเก็บมาไปไหนอ่ะเอากูล้าคิวเหรอ
อ้าวไอสัตว์ ไม่รู้
เรียบร้อยฮ่าเกิน
ไม่รู้ไม่รู้
ยิงแม่นจัดเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้โห นัดเดียวล่วงนัดเดียวล่วง
ยิง เรียบร้อยมึงมานี่ไอ้นกเวนไอ้เห็นนู่นป่ะที่มันแท็กอยู่เห็นป่ะนู่นอ่ะข้างบนลองไปไหม
เออเห็นเห็น
น่าสนใจว่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ได้เดินไปเลยมันต้องหานกดีๆกลับไปดิวะ
ใช่แน่นอนสำหรับใครที่แบบเห็นผมเล่นแบบนี้นะคือผมเล่นครั้งแรกนะทุกคนเล่นไม่เป็นอ่ะคือถ้าใครแบบเล่นเป็นก็คอมเมนต์กันได้นะ
เราจะปีนเขาทำไมวะทางเดินดีๆมันก็มีให้เดินไอสัตว์ลงมานี่
เอาอยู่ไหนอ่ะ เอา
ใช่เปล่านี่เปล่า
ไม่บอกกันเลยไม่ใช่เข้าไปมันมีหมีโคอาล่ามาร์ทแม่งมาฆ่ากูนะ
โคอาล่ามาร์ทพ่อมึงเถอะไอสัตว์
เฮียเอา
มึงจะหมีกิลลี่หมีเหี้ยอะไรก็ได้หมีโคอาล่ามาร์ทมันจะฆ่ามึงไหม วิบนฟ้านกอย่างเยอะเลยพีคนกบักด้วยไอสัตว์
นกบักโอ้โห นี่แบบแหล่งนกบักหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอินสี
แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ย
เรียบร้อย
โอ้กูยิงนกเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
นกอะไรวะยิงนี่เอ้ยโอ้โหเลือดเยอะด้วยเฮีย เอ้ย
เอาไอสัตว์
นี่เดียว ปึ๊บแม่งไปไหนวะ
ไอพีคไอเหี้ยกูยิงนกไม่ตาย
เฮ้ยโอ้โหเลือดแม่งฮิวเร็วด้วยเฮีย
<chuckles>
ดีกูชอบที่กระสุนแม่งไม่มีแม็ก
เออ
ยิงไม่โดนไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ยแต่แถวนี้นกเยอะจริงหนึ่งอุ้ยนี่มันอะไรอ่ะแถวเนี้ยโอ้ อะไรอ่ะ
มีแต่นกมีแต่นกขายของมั่ง
นี่หาอะไรอ่ะโอ้ปืนโอเค น่าจะเอาปืนไปขายได้นะเว้ยตรงเนี้ย ฮึบยิง
หรอวะ ยิงไม่โดนเลยเหี้ยนกแม่งวิ่งไวไอ้เหี้ย
ยิง ยิงไม่โดน โอเคฮึบ
เออยิงไม่โดนจริงไอ้สัตว์เรามาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
แม่ง เดี๋ยวเราว่าเรานกไปขายก่อนดีกว่าฮัลโหล ฮัลโหล again อะไรกับ again อะไร อ๋อจะขายนกอ่ะI can buy sell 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 นี่โอเค sell sell นี่ฉันจะขายนกให้คุณ นี่ขายอยู่หนึ่งโอ้โห14 ดอลลาร์เลยว่ะสวยสวยสวย
แป๊บนึงเพื่อน กูยิงอยู่เพื่อน
อุ้ย
กูยิงมันไม่ตายเพื่อนไอ้เหี้ยกูยิงนกไม่โดนไอ้เหี้ยเออ
อุ้ย นี่ขายกูได้ตั้ง11 ดอลลาร์ตอนนี้มีประมาณ252 ดอลลาร์แล้วหนึ่ง
กูว่ากูลงไปยิงนกข้างล่างดีกว่าไอ้สัตว์
เอามาขายก่อนไหม
ยิงนกบนเขาแม่งนกบนเขาแม่งเก่งเกินไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตายสักตัว
มันเก่งหรือมึงกาก
นั่นน่ะสิ ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตายเลยอ่ะมันตัวอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย ไปเรียบร้อยเดินแบบไม่ถือปืนนี่ก็สบายดีนะทุกคน
ไอ้เหี้ยยิงนกไม่ตายไอ้สัตว์
เฮ้ยกดที่ขวามันซูมได้แล้วเพิ่งรู้ไอ้นกเวนมานี่
อ่ะเพิ่งรู้เหรอ
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
ไอ้นกทอง
ฮึบ เฮ้ยถ้าฆ่าได้นี่เจ๋งนะหนึ่งถ้าฆ่าได้นี่เจ๋งนะตัวนั้นนะเมื่อกี้
โอ้ยนกทองไอ้เหี้ยกูฆ่านกทองได้
ตัวอ่ะ ค่าอะไรเหรอเท่าไหร่อ่ะน่าจะแบบแพงอยู่นะ
ไม่รู้ดิต้องรอดู
นกเวน นี่อะไรอ่ะควีนเล็กคืออะไร
ไอ้เหี้ยถาม
ฮึบ
กูซะด้วยไอ้สัตว์กูก็เพิ่งเข้ามาเล่นกับมึงเมื่อกี้เนี้ย
ฮึบ ฮึบ โอ้โหกูยิงแม่งไม่โดนเลยกูขอปืนดีๆได้ไหมสัตว์
เออไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ฮึบปืนดีๆก็ไม่สำคัญเฮียตอนเนี้ยฮึบ
เกมมันเล่น เกมมันเล่นยากหรือกูมันกากเองวะไอ้สัตว์
ไม่รู้เหมือนกันปากูลงไปข้างล่างดีกว่าบนเขาแม่งเล่นยากจริง
แป๊บนึงกูยิงนกหายากอยู่เรียบร้อยอื้อหือ
อีกแค่40เราจะได้เวล2แล้วเว้ยหนึ่ง
นกเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอีกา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 กูฆ่าอีกาเล่นดีกว่านี่เรียบร้อย
เอ้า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  เอามึงตายแน่
เฮ้ยนกอะไรนกอินทรีป่ะเนี่ยไม่ใช่เฮ้ยนกทองนกสีฟ้า เรียบร้อย
นกอินทรีไอ้เหี้ย
นี่ไอ้ลองถือนกดูดินกแม่งพอยิงเสร็จแม่งนกมีชีวิตเฉยเลยยิงยิงยิงเรียบร้อยเรียบร้อยเวล2แล้วเว้ยต้องไป12ถึงจะซื้อปืนได้แม่งโคตรแย่เลยรู้ป่ะ
แป๊บนึงพีคตรงนั้นกูกำลังจะไปเพื่อน
ฮึบฮึบ้
เอ ย
แม่งยิงง่ายอ่ะข้างล่างยิงง่ายมาก
เอโลเอโล
ฮึบเรียบร้อยแตก
เราคงไปที่ที่เราไม่ควรไปมาเมื่อกี้
หนึ่งทำไปหนึ่ง
กำลังคุยกับ quest อยู่ไอ้เหี้ยฮาร์ปดาร์ต
มันขายของหมดทีเดียวได้ป่าวะ
กูต้องทำที่ไหนอะ
เย็ดเรียบร้อยกูขาย bird หมดแล้วเดี๋ยวบอกนะอีกานี่ขายไม่ได้หนึ่งดูอีกาดิแล้วอีกาแม่งจะเอาหน้าจิ้มไอ้จะงอยจิ้มแว่นกันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ได้เงินเย่เย่เย่
มีอาวุธอย่างอื่นป่าวะนอกจากแบบพวกปืนอะไรพวกเนี้ยขอเช็คซิ
Buy a Hunter Rifle ไปดู Hunter Rifle กันนะครับ
คือแม่งแพงเว้ย
โอ้ Hunter Rifle มันต้อง1,200ไอ้เหี้ยกูเก็บเงินก่อน
แล้วเวลาเดินขึ้นเขามันก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินไอ้เหี้ย
ล่าแต่นกแปลกๆดีกว่าไอ้สัตว์
นกแปลกๆเลยเหรอน่ากลัวนะเนี่ย
เออนกแปลกๆอะออสคอสบิว
เฮ้ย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 เรียบร้อย
แลแลแลตัวแลตัวแล
200 กรัม
นี่มาดิก็มาดิครับนี่อะไรอะ
เฮ้ยคิวเล็กคิวเล็กแม่น้ำอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ป้ายบอกถึงอะไรเอ่ย
พีคกูเจอนกฟินิกซ์
อะไรหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูสีแบบโคตรสวยอะ
ยิงได้ปะ
อ๋อมันเป็น golden leaf อ๋อมันเป็นใบสีเหลืองเฉย
อ๋อโอเคโอเค
ๆไอ้เหี้ยกูนึกว่านกฟินิกซ์ไอ้สัตว์แม่งกูนึกว่าไฟลุกตูดนกมาตอนเนี้ยกูล่านกหัวขวานอยู่ไอ้เหี้ย50 บาทไอ้สัตว์โดนกูแน่
อุ้ย
คอสบิลเหรอคอสบิล
อุ้ยนกอะไรอะนกไฟฟ้านกไฟฟ้า
นกไฟฟ้าตัวอะไรวะมันเท่าไหร่อะพีคถือขึ้นมาดิ
อ๋อไม่ใช่นกไฟฟ้านี่หว่านกผีเสื้อ เรียบร้อยแลเราเจอนกระดับแลปึ๊บ
เดี๋ยวมึงเล่นเล่นไปแล้วแบบไปเจอนก golden fish กูอะ <laughs> มันชื่อ golden fin golden อะไรไม่รู้แล้วกูไปอ่าน
แย่เลยอ่ะ
golden fish อะไอสัตว์
เฮ้ยแถวนี้นกแลเยอะมากเลยหนึ่ง
แต่ยิงไม่ตายสักตัว
ตายทุกตัว
เอ้ยใช่เหรอ
แลแถวเนี้ยมาไกลๆอ่ะแถวป่าฝนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ป่าฝนป่าต้นไม้สีขาวอ่ะเยอะมาก
เพื่อนกูใกล้ได้แล้วปืนใหม่ มืดแล้วจะมีตัวเหี้ยอะไรโผล่ออกมาปะเนี่ย
เฮ้ยกูเปลี่ยนกูมา biome อะไรไม่รู้อ่ะ Deadland อ่ะ
เอ้าไอ้พีคตายไปเนี่ย
เฮีย กูมา biome Deadland อะไรก็ไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์เฮ้ยนก legendary นก legendary
เอาฆ่าดีน้องเป็นไงได้เท่าไหร่
ไม่ นิดเดียวเองไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย ยิงนกไม่ตายไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยเดดแลนด์ไอ้สัตว์โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นกบินอย่างเร็วอะเดดแลนด์อะรู้ป่ะ
ฆ่ามันให้ตายนะพีคสู้
นกกระดูกอะไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
ๆนกกระดูกพูดถึงกระดูกแล้วกูนึกถึงกะดึกทุกรอบเลยเหี้ยอย่าพูดกระดูกเลยว่า
กูพูดจริง กูพูดจริงนกกระดูกโอ้โหนกกระดูกกู uncommon ไอ้เหี้ย
uncommon ที่นั่นอาจจะเป็นของ rare ที่นี่ก็ได้นะไอ้สัตว์
อุ้ยเราโคตรอึดเลยนกไอ้เหี้ยนี่โคตรอึดเลยอะ
ตัวนี้ยิงยากแต่ราคาดีกว่านกพิราบ
โอ้ย โอ้ยสัตว์โอ้โหกูว่ากูรีบกลับดีกว่าไอ้เหี้ยกลับละไอ้สัตว์
กูเอา เออพีครีบกลับเพื่อนเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวหมีโผล่มาอย่างเงี้ยเป็นไงอะมึงเอานกกลับมาด้วยไม่ได้นะไอ้เหี้ยนั่นทำไมตาแดงวะ
กลับดีกว่าไอ้เหี้ย นกไฟฟ้าไม่เอาดีกว่ากลับดีกว่า
แบบนี้มันก็เล่นเพลินๆดีนะเหมือนฟิตเลยได้ข่าวผู้พัฒนาคนเดียวกัน
น่าจะใช่ปะก็รู้กูจะกลับยังไงวะเนี่ยชิบหายละ
reset ตัวตายเลยไอ้เหี้ย
ได้เหรอเออว่ะ
ไม่รู้ดิ
เออว่ะฉลาดของตกป่ะเนี่ยตกนี่กูร้องไห้
Hello again
เฮ้ยไม่ตกเฮ้ยนกเชอรี่ไอ้เหี้ยนกโครนกมอสซี่โหดจัด
นี่นี่นี่ กูซื้อได้แล้วกูซื้อได้แล้ว
นี่ลุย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  ขายของขายของ
กูซื้อได้แล้ว
ฮึบมา
นี่แน่ Hunter Rifle นะครับ
เดี๋ยวขายของก่อนโอ้ยเรายังขาดอีกอันหนึ่งต้องขายเท่าไหร่นะ
มัน1,250เพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยกูยังขาดอยู่เลยอ๋อ sell my bird
ขออนุญาตไม่ขายนกแล้วครับผมมาล่านกต่อดีกว่าเฮ้ยมึงอ่ะ
เอากูจะ sell my bird
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันตายแล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกูจะ sell my bird เออ sell อโอเคมึงขายกูเอาขายดิเฮ้ย
ปืนใหม่ดูไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีแบบเสียงโป้งป้างโป้งป้างไม่มีเลยไอ้สัตว์
อ๋อค่อยมาขายทีหลังโอเคโอเคโอเค
ธรรมดาชิบหายเลย
Legendary Legendary มันไปแล้วไม่ต้นไม้กูนึกว่าต้นไม้แม่งทะลุต้นไม้แม่งบังกระสุนด้วยเฮียรึบรึบ
เออ แล้วกระสุนแม่งยิงผ่านใบไม้ไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยใบไม้แม่งแข็งโป๊กอ่ะใบไม้แม่งรับกระสุนแล้วแม่งไม่เป็นไรด้วยไอ้เหี้ยแม่
เออ โคตรมันก็โคตรเฮียเลยรู้ป่ะฆ่าตัวตายไปขายของโหดจัด
ใบไม้แข็งโป๊กไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วลุงมาแล้วผมมาแล้วลุงโคตรแย่เลย ปืน1,200ใช่ป่ะปืนหลัก
ใช่ใช่1,250
อึ๊บโอเคเฮ้ยไอ้นกสีฟ้ามานี่ไอ้นกล่องหนมานี่ไปไหน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนกแลกูกลับก่อน เอาของไปขายก่อนเดี๋ยวกูจะเดินไปป่า
นี่
bird
ตรงนี้นกแปลกๆเต็มเลยสัตว์กูยิงนกหมอยเหลือง
ลุย ฮึบ ฮึบ
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
โชว์มีเดกัน
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
นี่ซื้อมาแล้ว Hunter Rifle เอ้าเงินไม่พอเงินไม่พอแป๊บนึงขาดอีก50ไอ้เหี้ยกูขาดอีก51ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยยิงนกแถวนั้น3-4ตัวได้แล้วน่ะ50อ่ะ
นึกว่านึงอีกามึงวะนี่อีกากูนึกว่าได้แล้วแม่งเอ้ย
กูขอเดินหาสายพันธุ์แปลกๆก่อนนะเฮีย
มานี่เลย มานี่เลยนกเวนนี่มึงทำกูขายหน้ามึงมานี่เฮ้ยอะไรอะ
ทำกูขาย
คิริคิวคืออะไรวะไม่รู้อะอะไรคือคิริคิววะ
คิริคิวอะไรของมึง
ไม่รู้มา ขายละ47 บาทไอ้ครบแล้วครบแล้วซื้อก่อนซื้อปืนซื้อปืนได้เลิกซื้อปืนเดี๋ยวลองปืนดีกว่า
เมืองใหม่เปล่าคิริคิวอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่ถือว่าโดนผู้ชมเขาด่านะเว้ยไอ้สัตว์
ไม่รู้
พูดเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มาซื้อปืน
คิริคิว
อู้ได้แล้วปืน มาขอลองปืนหน่อยประสิทธิภาพปืนจะดีหรือเปล่า
สวานมันคือหงส์หรือมันคือห่านหรือมันคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้สิไม่รู้อึ๊บ
เฮ้ยมันนั้นอะไรตัวอะไร
หุย นัดเดียวตายเลยทุกคนสุดยอดเฮ้ยสุดยอดว่ะหนึ่งโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮียปืนแม่งอย่างแรงเลยทุกคนอ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อกดไลค์กดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กดติดตามช่อง
ตัวอะไร
peak47 สวัสดีครับ